ทำความดีละเว้นความชั่วเนาะ ทำความดีละเว้นความชั่วเอาเอาพื้นฐานของศีลดีกว่าเนาะ พื้นฐานของศีลทำความดีก็คือ อ่าอะไรบ้างที่เป็นฐานแห่งความดีล่ะเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดความดีงามล่ะ อ่าทานศีลภาวนาใช่ไหม อ่า ละเว้นความชั่วก็คืออ่าไม่ทำผิดศีลนั่นเอง อ่าไม่ฆ่าสัตว์อ่าไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่โกหกไม่ ดื่มสุราและของมึนเมาเนี่ยเขาเรียกว่าละเว้นความชั่ว ทางกายทางวาจาทางใจ ทำความดีก็อะไรล่ะทำความดีทางกายทางวาจาทางใจเนี่ย ละเว้นก็คือไม่ไม่ไม่ทำความชั่วทางกายทางวาจาทางใจหรือมีฐานของศีล นะมีฐานของศีลนั่นแหละ อ่า ส่วนทำความดีก็คือเจริญกุศล คุณงามความดีให้ทานรักษาศีลภาวนานี่เป็นต้น ทางแห่งความดีนี่มีเยอะนะ ถ้าจะย่อยออกสิบประการขนขวายในกิจที่ชอบ อ่อนน้อมถ่อมตนแก่ผู้ใหญ่ ฟังเทศน์ฟังธรรมในลักษณะนี้ พูดธรรมะอย่างเงี้ยอนุโมทนาบุญ แล้วก็ให้ส่วนบุญอย่างเงี้ย นะ นี่เป็นความดีทั้งนั้นนะ เจริญกุศลก็เรียกว่าเจริญกุศล เหตุให้เกิด บุญ ทานศีลภาวนาเนี่ยเจริญความดีหรือเจริญสมาธิ มีศีลสมาธิปัญญาอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่า เจริญความดีทำให้ความดีเกิดมีขึ้นนะ ส่วนชำระจิตของตนให้ขาวรอบก็คือ ปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปด พอมันถึงที่สุดแล้ว มันก็จะไม่ยึดมั่นทั้งฝ่าย ที่มันดี ส่วน เราเจริญกุศลขึ้นเต็มเปี่ยมแล้ว นะ มันก็จะไม่ยึดถือในความดี เบื้องต้นก็ ละเว้นความชั่วทำความดี ละเว้นความชั่วปั๊บ มันเหมือนว่าเรากั้นน้ำเน่าไม่ให้ไม่ให้เข้ามาแล้ว ละเว้นความชั่ว กระทำความดีก็ มัน สร้างสิ่งที่มันดีงามขึ้นมาให้มันเกิดขึ้นมีขึ้นในจิตในใจนะ ความดีมันต้องทำความดีมันต้องสร้างนะ อยู่เฉยๆมันจะดีเลยมันก็เป็นไปได้ยาก นะ ความดีมันต้องสร้างเหตุให้เกิดความดีเหตุให้เกิดบุญกุศลก็คือทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาอย่างเงี้ยเป็นต้น เนี่ย ทำจิตใจให้ผ่องแผ้ว ทำจิตใจให้ผ่องใสหรือขาวรอบอย่างเงี้ยก็คือการ